น้องลิซ่าจะเข้าร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของบุการีในฐานะ Global Brand Ambassador ระดับโลกคนแรกของเอเชีย แบรนด์หรูชั้นสูงที่มีต้นกำเนิดณประเทศอิตาลีด้วยการเป็น main event ค่ะ หลังจากที่มีรูปภาพของน้องลิซ่าที่นั่งอยู่กับพี่เมเนโอปป้าข้างกายคือกระเป๋าเซลีนใบใหญ่ที่สลักนามสกุลมโนบาลตัวเท่าโลก มองจากดาวอังคารก็รู้เลยค่ะว่าน้องลิซ่าแน่นอน หลายคนก็ลุ้นว่าน้องจะเดินทางไปไหนกันแน่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนจะมีทั้งงานของเซลีนและก็บุการี ซึ่งเกี่ยวกับว่าน้องลิซ่าจะไปร่วมงานของเซลีนหรือไม่ ซึ่งงานเซลีนจะจัดก่อนบุการีก็คือวันที่ 16 แล้วค่อยมางานบุการีวันที่ 17 อันนี้ค่ะแอดก็เดาไม่ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าถึงวันที่ 16 จริงๆเนี่ยน้องอาจจะว้าไปก็เป็นไปได้ ดังนั้นค่ะแอดก็ไม่กล้าฟันธงงานของเซลีนแต่อย่างใด แต่ที่แน่ๆค่ะ ก็มีข้อมูลของงานบุการีที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าน้องจะเข้าร่วมแน่นอนมาอัปเดตกันค่ะเพราะล่าสุดทางสื่ออิตาลีก็ได้ออกมาโปรยสถานที่จัดงานอย่างหรูหราและก็พูดถึงเรื่องของแขกที่จะมาอีกด้วย โดยสื่ออิตาลีค่ะรายงานว่าน้องลิซ่าและก็เซนเดยาจะเข้าร่วมงานอีเวนต์ของบุการีที่จะจัดขึ้นที่อิตาลี และก็บุการีจะมีการรองรับแขก 500 คนค่ะ ซึ่งก็มีข่าวลือออกมาอีกค่ะว่ามีแฟนคลับได้เจอเซนเดยารวมถึงแอนแฮทเวย์ที่เวนิสอิตาลีอีกด้วยทำให้มีความคาดหวังค่ะว่าภาพเหล่านี้จะปรากฏขึ้นหรือไม่นั่นก็คือการร่วมเฟรมของ3แบรนด์แอมแต่ไม่รู้จะได้ไหมนะคะ แต่ว่ารายงานข่าวของสื่ออิตาลีเนี่ยบอกว่าน้องลิซ่าและก็เซนเดียจะเข้าร่วมงานแน่นอนค่ะ และแล้วค่ะหลังจากที่ปรากฏภาพของน้องลิซ่าที่นั่งอยู่กับพี่เมเนโอปป้าใช่ไหมคะ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วค่ะว่าน้องลิซ่ามุ่งไปที่เวนิสอิตาลีถามว่ารอบนี้ค่ะเป็นงานเกี่ยวกับอะไร ซึ่งทางแอค IG บุการีก็ได้มาลงคลิปเกี่ยวกับงานนี้ค่ะ เป็นงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของทางบุการีเขามีชื่อว่า Mediterranean หรือว่าถ้าออกเสียงเป็นภาษาอิตาลีค่ะ ก็จะออกเสียงประมาณว่า Mediterranea โดยเป็นคอลเลกชันใหม่และก็งานจะจัดขึ้นช่วงวันที่ 17 พฤษภาคม ตามเวลาไทยก็จะตรงกับประมาณ 4 ทุ่มของวันที่ 17 2023 โดยสถานที่จัดงานบุการีค่ะค่อนข้างที่จะหรูหราหมาเห่าเลยแม่ นั่นก็คือจัดอยู่ที่พระราชวังปาลาโซดูคาเลในเมืองเวนิสประเทศอิตาลีค่ะ และก็เป็นการตอกย้ำและก็ยืนยันให้แน่ชัดไปอีกค่ะว่าน้องลิซ่าตอนนี้อยู่ที่เวนิสอิตาลีแล้ว เพราะว่าล่าสุดมีรูปภาพของน้องลิซ่าที่ถ่ายกับพี่โมเมพาเพลินค่ะ รวมทั้งมีภาพกับพี่ผู้หญิงอีกท่านหนึ่ง ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจค่ะว่าพี่ท่านนี้คือใคร แต่ว่าก็เป็นชุดเดียวกันเลยกับน้องลิซ่าค่ะ น้องลิซ่ามาในเสื้อครอปสีขาวกางเกงยีนขากระบอกฟอกสีดำโชว์เอวลอยพายกระเป๋าเซลีนค่ะกับผมหน้าม้าเบาๆทำผมลอนๆน่ารักมาก โดยใต้แคปชั่นของพี่โมเมค่ะน่ารักมากๆ พี่โมเมบอกด้วยค่ะว่าน้องลิซ่าดูคลิปแต่งหน้าของโมเมเหมือนกัน เป็นชาวช่องโมเมพาเพลินท่านหนึ่งค่ะ น้องลิซ่าต้องเรียกว่า nice กับทุกคนไม่เกินจริงค่ะ ความที่ให้ถ่ายรูปด้วยมีคำพูดดีๆ น่ารักน่ารักให้คนที่พบเจอเสมอค่ะ เรียกว่าอยู่กับใครก็เป็นตะเล็กตะน้อยไปหมดนะคะ น้องลิซ่าก็เป็นการยืนยันแล้วค่ะว่าน้องลิซ่าอยู่ที่เวนิสอิตาลีพ่อบาบินจะพาลูกสาวออกงานบุการีแล้วขอเส สวยๆชุดปังๆเลยค่ะ แล้วก็สืบเนื่องจากโพสต์ของพี่โมเมพาเพลิน ก็จะมีการตอบคำถามเกี่ยวกับช่างแต่งหน้าที่หลายหลายคนสงสัย ซึ่งวันจริงเนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าน้องลิซ่าจะได้ทีมไทยไปแต่งหน้าไหมเพราะว่าพี่ชมพู่อารยาก็น่าจะไปร่วมงานนี้เช่นกันค่ะ และช่างแต่งหน้าของพี่ชมพู่ค่ะ ก็น่าจะเป็นคุณป้อมวินิตค่ะ และถ้าใครยังจำกันได้ค่ะ พี่ใหม่รัชดาตอนที่น้องลิซ่ามาฉลองวันเกิดที่ไทยค่ะ ก็ได้พี่ใหม่รัชดาค่ะมาทำผมให้ และก็พี่ใหม่ค่ะยังทำงานร่วมกับคุณป้อมวินิตด้วย ล่าสุดได้เห็นพี่ใหม่ค่ะ มีการเช็คอินรูปภาพที่เป็นสถานที่จัดงาน ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับน้องลิซ่าเลย หลายคนค่ะก็หวังว่าอยากจะให้พี่ใหม่ หรือว่าทีมไทยที่มาค่ะ หรือว่าพี่โมเมก็ดี มาทำผมแต่งหน้าให้กับน้องลิซ่าหรือเปล่า แต่ว่าดูทรงแล้วค่ะไม่น่าจะหลุดทีมเกาหลีได้ค่ะ เพราะว่าจากคำพูดของพี่โมเมค่ะ ที่มาเม้นตอบกลับใต้โพสต์ที่โพสต์ภาพกับน้องลิซ่าค่ะ มีคนเข้าไปเม้นว่าฝากขึ้นหน้าขึ้นผมให้น้องลิซ่าทีค่ะ พี่โมเม พี่โมเมค่ะ ก็ได้ตอบว่าไม่บังอาจค่ะ น้องสวยน่ารัก และมีทีมที่ดูแลดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ หลังจากที่พี่โมเมค่ะ มาคอมเมนต์แบบนี้ว่าน้องมีทีมที่ดีที่สุดดูแลอยู่แล้ว ก็น่าจะเป็นทีมจากเกาหลีค่ะ ช่างแต่งหน้าก็น่าจะแมงนั่นแหละเพื่อนๆ เรียกว่าไม่หลุดจากทีมเกาหลีค่ะ ตามไปทุกที่ที่มีอีเวนต์ และก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกค่ะ เกี่ยวกับการร่วมงานแน่นอนของบุการีของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะ มีแฟนคลับเจอน้องลิซ่ากับพี่เมเนโอปป้า นอกจากนี้ค่ะก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นดินเนอร์ของวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าการจัดงานแน่นอนว่าไม่ได้จัดขึ้นแค่วันเดียว อย่างในการ์ดในบัตรของแม่ชมพู่อารยาก็เขียนว่าวันที่ 15 ดังนั้นค่ะก็คาดว่ามีกิจกรรมหลายวันเลย ดังนั้นเป็นที่แน่ชัดแล้วค่ะว่าน้องลิซ่าร่วมงานของบุการีแน่นอนที่จัดที่เวนิสอิตาลีถามว่าทำไมต้องตื่นเต้นกับการออกงานครั้งนี้ของน้องลิซ่าค่ะ จริงๆมันก็เป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานมากๆสำหรับการร่วมงานแฟชั่นในฐานะ Global Brand Ambassador แต่ว่าพอน้องลิซ่าได้ไปแต่ละรอบค่ะมันโคตรตื่นเต้นโคตรดีใจ เรียกว่ามีการฉีดยากันหลากหลายประเด็นเลย ไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ และก็ทุกคนค่ะใจจดใจจ่อกับลุคของน้องลิซ่าว่าจะสวยจึ้งสมน้ำสมเนื้อที่ไปเยือนถิ่นพ่อบาบินหรือไม่ และก็การไปงานบุการีครั้งนี้ของน้องลิซ่าเกี่ยวกับการแต่งตัวค่ะชุดของน้องจะน้อยไม่ได้เด้อขอแบบอลังการอลังการยาวลากพื้น 8 เมตรประมาณนั้นเลิศๆและก็ขอช่างแต่งหน้าทำผมให้น้องลิซ่าแบบจัดหนักจัดเต็มประมาณนี้ ซึ่งหลายคนค่ะ รอคอยประกาศให้ได้ทราบทั่วกันมาพร้อมกันหน้าทวิตเตอร์เพื่อเทรนเพื่อแท็กให้น้องลิซ่าเอาให้ทวิตแตกไปเลยค่ะ ไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวค่ะ จะมาลุคไหนสวยขนาดไหนรอติดตามและก็ลุ้นไปด้วยกันค่ะ
Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I